ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
บิณฑ์ บันลือฤทธิ์ นำทีมงานร่วมนุ่งขาวห่มขาวเข้าวัดถือศิลแปดในวันมาฆบูชา ท็อป บิณฑ์ บันลือฤทธิ์และทีมงานพร้อมใจกันนุ่งขาวห่มขาวเดินทางมาที่วัดบางพลีใหญ่กลางตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการเพื่อขอบวชชีพราหมณ์หรืออุบาสกด้วยการปวารณาตนถือศีลแปดโดยมีพระครูปลัดสุวัฒนศีลคุณพระครูแจ้เจ้าวาดวัดบางพลีใหญ่กลางให้โอวาทและเป็นพระอุปัชฌาย์ในพระอุโบสถให้เมื่อช่วงคืนที่ผ่านมาโดยทั้งหมดได้พักค้างคืนปฏิบัติธรรมที่วิหารพระนอนองค์ใหญ่ภายในวัดบางพลีใหญ่กลางจากนั้นเมื่อช่วงเช้าพระครูปลัดสุวัฒนศีลคุณพระครูแจ้เจ้าวาดวัดบางพลีใหญ่กลางได้นำคณะสงฆ์จำนวนห้ารูปออกบิณฑบาตภายในชุมชนลิขิตเจ็ดตำบลบางพลีใหญ่โดยมีบิณฑ์ บันลือฤทธิ์พร้อมทีมงานและนักเรียนนายร้อยตำรวจที่จบใหม่มาร่วมกันเป็นลูกศิษย์วัดออกรับบาตรจากพุทธศาสนิกชนที่มารอใส่บาตรเนื่องในวันมาฆบูชากันอย่างคึกคักบิณฑ์ บันลือฤทธิ์กล่าวว่าการเข้าวัดถือศีลและปฏิบัติธรรมในครั้งนี้โดยปกติแล้วในช่วงวันสำคัญสำคัญทางศาสนาโดยเฉพาะวันมาฆบูชาของทุกปีตนเองจะเข้าวัดเพื่อถือศีลปฏิบัติธรรมให้จิตใจสงบและแผ่ผลบุญกุศลไปให้กับบรรพบุรุษรวมถึงเจ้ากรรมนายเวรและดวงวิญญาณทั้งหลายที่ล่วงลับที่ตนเองได้เคยไปช่วยเหลือมาต่างๆซึ่งผ่านมาก็จะไปมาหลายวัดอาทิเช่นวัดบางแวกกทมที่ตนเองเคยบวชบรรพชาอยู่ส่วนในปีนี้ที่เลือกวัดนี้เพราะเห็นว่าใกล้บ้านอีกทั้งในปีนี้ทางวัดบางพลีใหญ่กลางนอกจากจะมีพิธีทางศาสนาปฏิบัติธรรมเนื่องในวันมาฆบูชาแล้วทางวัดยังจัดให้มีพิธีเททองหล่อพระพุทธเมตตาเนื่องในโอกาสสมโภชวัดครบสองร้อยปีอีกด้วย
นี่เลขอะไรเนี่ย หันมาให้
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด